ลิซ่าทำเยาวราชแตกหลังปล่อย เอ็ม วี ROCKSTAR เมื่อวันนี้ สิบแปด มิถุนายน ปล่อยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ เอ็ม วี เพลง ROCKSTAR ซิงเกิลใหม่ของลิซ่า แบล็คพิงค์หรือลลิสามโนบาลซุปตาสัญชาติไทย ROCKSTAR เป็นซิงเกิลเดี่ยวครั้งแรกของลิซ่าหลังจากออกมาตั้งค่ายเป็นของตนเองอย่างราว ซึ่งหลังจากปล่อยเพลง เอ็ม วี เพลงนี้ออกมาได้ราว ยี่สิบ นาทีค่ะ ยอดวิวบน YouTube นะคะก็ทะลุไป หนึ่ง ล้านวิวอย่างรวดเร็ว ทั้งยังขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งในหลายโซเชียลมีเดียทั่วโลกค่ะ ขณะในส่วนเนื้อหาเพลงที่ลิซ่าร้องนั้นนะคะ ก็ไม่ได้อาจจะทำแค่เยาวราชแตกอย่างเดียวค่ะ แต่คิดว่าไทยแลนด์ก็น่าจะมีคนอยากเข้ามาให้เห็นกับตาตามเนื้อเพลงที่ว่า In Bkk so pretty that I go my city หรือแปลเป็นไทยว่าหาตัวฉันไม่เจอหรอกเพราะกรุงเทพมันสวยเหลือเกิน และในช่วงค่ำวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ ทางทีม News Story ค่ะ ได้เดินทางไปเยาวราชเป็นไปตามคาดเลย เยาวราชแตกจริงๆค่ะ โดยมีคนมาเที่ยวตามรอยลิซ่ากันเป็นจำนวนมาก อย่างน้องนาตาชาที่เป็นบลิงตัวยงก็ขอมาเช็คอินตามรอยพี่ลิซ่าค่ะ ทั้งชุดทรงผมรวมไปถึงท่าเต้นเป๊ะมาก
เราอ่ะเป็น Blink มาตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
เป็นมาตั้งแต่ป .หก แล้วค่ะ
ก็คือเป็นเมนพี่ลิซ่าเลย
ใช่
แล้วอย่างที่เราเห็นชุดวันนี้ก็คือเห็นใน เอ็ม วี เมื่อเช้าเลย ROCKSTAR
ใช่ค่ะ เห็นเมื่อเช้าแล้วก็ทำขึ้นเมื่อเช้าค่ะ
แล้วเรารู้สึกยังไงที่ลิซ่าเลือกสถานที่ที่กรุงเทพที่เยาวราช
ก็อย่างที่เห็นเยาวราชวันนี้แล้วแบบคนเยอะมากเหมือนเดินไปไหนก็ได้ยินแต่ชื่อแบบลิซ่าลิซ่าลิซ่าแล้วก็เหมือนแบบเขาทำให้เยาวราชดูแบบน่าเดินตลอดเวลาค่ะ
อย่างน้องๆนักเรียนกลุ่มนี้นะคะ ก็ชื่นชอบพี่ลิซ่าค่ะ รอเลิกเรียนก็มาตามรอยพี่ลิซ่าค่ะ
ขอบคุณเขามากๆค่ะที่ยังรักความเป็นไทยอยู่ค่ะเขายังไม่ลืมว่าเขายังมีแบบประเทศไทยที่สวยงามอะค่ะที่ยังมีฉากมีวิวต่างๆที่เป็นเอกลักษณ์อะค่ะที่ยังมีความสวยแล้วก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างๆมาได้ค่ะต้องขอบคุณเขามากๆเลยค่ะ
และยังมีหลากหลายอาชีพที่ตื่นกันมาตั้งแต่เช้าค่ะ เพื่อที่จะมารอชม เอ็ม วี ROCKSTAR และพอตกตอนเย็นค่ะ ก็ขอมาถ่ายรูปตรงจุดที่ลิซ่าถ่าย เอ็ม วี สักหน่อย
ตามรอยลิซ่าเลยค่ะ เพราะว่าจริงๆเราไม่ได้ไม่ได้มีธุระอะไรที่นี่ แต่ว่าเห็นใน เอ็ม วี แล้วเรารู้สึกว่าอุ๊ย เดี๋ยวมันต้องเป็นจุดเช็คอิน เราต้องรีบมาก่อน
ตั้งนาฬิกาปลุกตั้งแต่หกโมงครึ่งเพื่อมาแบบเขาดาวรอดูตอนเจ็ดโมงเลยอ่ะพอดูฉากแรกปุ๊บเฮ้ยเยาวราชมุมนี้เลยอ่ะต้องมาทันทีเลยต้องมาเช็คอินแล้วก็แบบมาถ่ายรูปลงไปเลยอ่ะคือเขามาตามรอยลิซ่ากันจริงๆอ่ะแบบลิซ่าคือซอฟต์พาวเวอร์กระตุ้นการท่องเที่ยวของเยาวราชได้ดีเลยครับตอนนี้รู้สึกภูมิใจและดีใจมากเลยครับที่ลิซ่าได้ผลักดันการท่องเที่ยวประเทศไทยทำให้เม็ดเงินอ่ะไหลในบริเวณนี้เยอะขึ้นมากเลย
จริงๆก็ตามรอยด้วยครับผมใช่ เหมือนเราก็อยากมาอยู่แล้วครับ แต่พอเห็น เอ็ม วี ออกอะไรเงี้ยครับ ก็เลยมาเลย แต่พอดู เอ็ม วี ปุ๊บ มันทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากมาอยู่จุดตรงตรงที่เขาถ่ายแล้วมีป้ายครับผมใน เอ็ม วี ดีมากนะครับ เพราะว่าเหมือนลิซ่าเขาก็ไปอยู่ที่เกาหลีตั้งแต่เด็ก แต่คือมันก็เกินความคาดหมายที่เขาเหมือนว่าเขาโปรโมทให้ประเทศไทยได้เยอะมาก
นับได้ว่าเป็นอีกครั้งที่ลิซ่าได้ใช้ชื่อเสียงความโด่งดังของเธอผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ความเป็นไทย ประกาศศักดาให้ชาวโลกรับรู้ ถือเป็นหนึ่งในศิลปินชื่อดังระดับโลกสัญชาติไทย ที่มีสำนึกรักบ้านเกิด และไม่เคยลืมความเป็นไทย ล่าสุดค่ะมีการเปิดเผยว่า เอ็ม วี ROCKSTAR ของลิซ่าทะลุ สามสิบสองจุดสี่ ล้านวิว เป็นที่เรียบร้อยภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เป็นสถิติสำหรับมิวสิกวิดีโอที่มียอดผู้ดูมากที่สุด โดยศิลปินเดี่ยวบน YouTube ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หลังเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบสี่